พี่นาย R1300 GSA ตัวใหม่ราคาเท่าไหร่
อยู่ที่1 ล้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Show 2025 นะครับ ที่
ครับผมที่ Impact เมืองทองธานีครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจใหม่ ๆ กันบ้างนะครับไปเอา
คันนี้ก่อนเลย
ฝั่งนี้ก่อนเลย เริ่มต้นคันแรกเลยครับ พี่นาย นี่
คันนี้นะครับ
รุ่นอะไร
คันนี้ก็คือ R1300 GSA นะครับ เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เรามาเจอตัวเป็นๆในบูธเลยครับ ตัวนี้เนี่ยที่แตกต่างจากตัวเก่านะครับ ก็คือตัวดีไซน์นะครับ ตัวถังน้ำมันเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น มีสปอตไลท์เพิ่มขึ้นมานะครับ จากตัวของ 1,300 นั่นเอง ชิวหน้าสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีปี๊บที่ตรงรุ่นแล้วนะครับ ที่มี rack
ปี๊บตรงรุ่นเลยนะครับผม
ลูกค้าที่สนใจที่เป็นปี๊บอลูมิเนียมแบบนี้เรามีมาให้แล้ว ครับผมแต่
รถคันนี้เป็นสีดำ
ใช่
ชิ้นส่วนก็มีเรื่องของ
ถูก
crash bar นะครับ มีกันเครื่องกันฝาเครื่องให้แล้วนะครับ
อั นนี้จะเป็น accessory มาให้ใช่ครับ ส่วนของด้านนี้นะครับ จะเป็นตะขอที่เอาไว้เกี่ยวกับตัวกระเป๋านะครับ
กระเป๋าเพิ่มเติมนะครับ
ถูกต้องครับจะ
สามารถต่อได้เหมือนตัวต่อเลย
ถูกต้องใส่ซ้ายขวาหรือด้านบนที่ติดตรงถังน้ำมันตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ
โอเค
และอีกคันหนึ่งครับที่ไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ ก็คือ R1300 GSA สี Green Gramata 719 คันนี้นะครับไฮไลท์ก็คือตัวของ SA หรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองเกียร์ออโต้ของ BMW เนี่ยไม่เหมือนกับ ค่ายอื่นนะครับ ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้แบบที่มีคันเกียร์อยู่ เพราะฉะนั้นนะครับความมันของการขับขี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เหมือนมีคนมาคอยช่วยบีบคลัตช์ให้เรานั่นเอง
เน้นความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม
ถูกต้องครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับหนึ่งเลยก้านเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Option 719 เป็นอลูมิเนียม CNC นะครับ แล้วก็ฝาเครื่องก็เป็นแบบอลูมิเนียม CNC นั่นเอง
สไตล์ออปชั่น 719 นะครับผม
ถูกต้องครับ ปี๊บมาเป็นสีดำดุเข้ากับตัวรถนะฮะ เรามาดูด้านซ้ายกัน สังเกตว่าตัวของก้านคลัตช์นั้นไม่มีแล้ว
ไม่มีคลัตช์แล้วนะครับ
ถูกต้อง
แต่เรามีปุ่มนะครับสำหรับเปลี่ยนเกียร์ออโต้นะครับ เป็น manual ก็ได้หรือเป็นออโต้ก็ได้นะครับ เลือกได้นะครับผม
ถูกต้องครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด แรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดกว่า 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือทดลองขับขี่ได้ที่ BMW Motorrad Barcelona Motor ได้เลยครับ
สาขาวิภาวดีรังสิตนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ